วันนี้ครับสถานการณ์บริเวณชายแดนเนี่ยกลับมาตึงเครียดอีกครั้งนะครับโดยเฉพาะฝั่งบ้านคลองลึกอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วที่อยู่ฝั่งตรงข้ามปอยเป็ดนะครับฝั่งนั้นเนี่ยบ่อนการพนันเพียบเลยมีสถานบันเทิงเยอะนะครับซึ่งอย่างที่ได้รายงานไปตั้งแต่ช่วงที่แล้วครับว่าวันนี้เราเพิ่มมาตรการครับโดยห้ามคนไทยที่ทำงานที่คาสิโนและก็สถานบันเทิงเนี่ยห้ามข้ามไปทำงานที่นั่น ตามรายงานบอกว่าก่อนหน้านี้ ทั้งคนเที่ยวคนเล่นก็ไม่มีคนทำงานก็ไม่มีทำให้คาสิโนบางจุดเนี่ยเริ่มปิดตัวลงแล้วนะครับขณะเดียวกันฝั่งของกัมพูชาครับเขาก็มีมาตรการเพิ่มก่อนหน้านี้เราได้ยินมาว่าเขาตัดไฟแล้วแต่จุดปอยเป็ดตรงนี้เป็นจุดที่ยังไม่ได้ตัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้เขาเริ่มตัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ โดยมีการสลับ นะตัดไฟของไทยออกแล้วก็สลับไปใช้ไฟของเวียดนามปรากฏว่าก็มีรายงานว่ามีปัญหาพอสมควรเพราะว่าไฟมันไม่ค่อยเสถียรนะครับสถานการณ์จะเป็นยังไงเราไปติดตามเลยครับจากคุณขวัญเรียมแก้วสุวรรณตอนนี้ไปอยู่ที่พรมแดนบ้านคลองลึกจังหวัดสระแก้วแล้วครับ เชิญครับ
ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมคะตึกสีทองทองที่อยู่ด้านหลังของดิฉันชื่อว่าตึกคลาวคาสิโนนะคะซึ่งตอนนี้เรายืนอยู่ห่างจากจุดนี้ประมาณหนึ่งร้อยเมตรค่ะยืนยันแน่ชัดแล้วค่ะว่าตึกนี้ได้มีการตัดกระแสไฟฟ้าจากทางการไทยและใช้เครื่องปั่นไฟแทนซึ่งตรงที่เราอยู่ได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟค่อนข้างเสียงดังที่ชัดเจนพอสมควรค่ะเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมดูจุดที่ทางการปอยเปตเนี่ยค่ะตัดกระแสไฟฟ้านะคะคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมจะเห็นว่าตรงบริเวณอาคารที่เป็นสีเทาๆนะคะจะมีเสาไฟฟ้าอยู่ต้นหนึ่งค่ะตรงบริเวณนั้นคือเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าของปอยเปตมาตัดเมื่อช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาของเมื่อเช้านี้ค่ะคุณผู้ชมและณตอนนี้ทางตึกคลาวคาสิโนเนี่ยค่ะก็ยังเปิดทำการปกติแต่เราไม่แน่ใจนะคะว่าด้านในมีคนงานที่ทำงานหรือไม่ค่ะเนื่องจากว่าทางการไทยโดยกองกำลังบูรพาได้มีการออกคำสั่งด่วนนะคะว่าไม่ให้คนไทยที่เป็นพนักงานที่ทำหน้าที่หรือว่าทำงานในบ่อนคาสิโนหรือว่าสถานบันเทิงต่างๆเนี่ยข้ามไปฝั่งกัมพูชาแบบไม่มีกำหนดค่ะ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณผ่านบริเวณผ่านจุดผ่านแดนบ้านคลองลึกอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วได้รับการเปิดเผยจากพันตำรวจเอกณภัทรพงศ์สุภาพรผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วว่ากองกำลังบูรพาได้มีการปรับมาตรการจำกัดการผ่านแดนและจุดผ่านแดนถาวรรวมถึงจุดผ่อนปรนเพื่อการค้าทุกจุดในจังหวัดสระแก้วซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือจุดผ่านแดนบ้านคลองลึกโดยไม่อนุญาตให้คนไทยที่เป็นพนักงานทุกประเภทของบ่อนการพนันและกาสิโน รวมถึงสถานบันเทิงทุกชนิดในกรุงปอยเปตประเทศกัมพูชาเดินทางออกจากประเทศไทยเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของประชาชนไทยและกัมพูชาในบริเวณแนวชายแดนแบบไม่มีกำหนดจนกว่าจะมีหนังสือคำสั่งเดี๋ยวไปฟังเสียงพันตำรวจเอกณภัทรพงศ์กันค่ะ
กองกำลังบุรพานะครับมีคำสั่งมาที่ผู้กำกับตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับเรื่องมาตรการควบคุมจุดผ่านแดนถาวรจุดผ่อนปลนเพื่อการค้าในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วนะครับตามหนังสือนะครับ คือกองกำลังบุรพานะครับก็ขอเพิ่มมาตรการควบคุมนะครับเพื่อรักษาความปลอดภัยสูงสุดของคนไทยนะครับที่จะข้ามแดนไปยังราชอาณาจักรกัมพูชานะครับ คือเพิ่มความเข้มงวดอย่างยิ่งยวดนะครับ คนไทยที่เป็นพนักงานทุกประเภทของบ่อนการพนันคาสิโนนะครับและสถานบันเทิงทุกชนิดในปอยเปตนะครับ คือช่วงนี้นะครับกองกำลังบูรพาก็ขอความร่วมมือนะครับในการ งดเดินทางออกไปยังประเทศกัมพูชานะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับคือซึ่งทางกองกำลังบูรพาก็มีความห่วงใยคนไทยที่เดินทางออกไปที่ประเทศกัมพูชานะเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์ชายแดนก็ไม่ค่อยที่จะสู้ดีนัก
ผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วยังฝากประชาสัมพันธ์ถึงคนไทยที่อยู่ในกรุงปอยเปตด้วยนะคะว่าคนไทยที่ยังอยู่ในกรุงปอยเปตสามารถเดินทางกลับเข้ามาที่ประเทศไทยได้ตลอดเวลาที่เปิดปิดด่านและถ้าเป็นไปได้อยากจะให้เดินทางกลับไทยในช่วงนี้ก่อนค่ะแต่จากการสังเกตของทีมข่าวนะคะส่วนใหญ่คนที่เดินทางจากกัมพูชาเข้ามาที่ฝั่งไทยเป็นคนไทยน้อยมากหากเปรียบเทียบกับชาวกัมพูชาสอบถามเจ้าหน้าที่คนไทยที่ ขออภัยค่ะสอบถามเจ้าหน้าที่ก็บอกนะคะว่าคนไทยที่ทำงานในคาสิโนส่วนใหญ่เพิ่งประทับตราหนังสือเดินทางเมื่อวานนี้ก็คือวันที่สิบหกมิถุนายนซึ่งจะครบกำหนดเจ็ดวันที่สามารถพำนักอยู่ที่กัมพูชาได้ในวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนที่จะถึงนี้หลังจากนั้นคนไทยต้องกลับออกมาจากประเทศกัมพูชาแล้วประทับตราหนังสือเดินทางหรือว่าหนังสือผ่านแดนเข้ามาใหม่ต้องจับตาค่ะว่าหลังจากนั้นจะมีคนไทยกลับเข้าไปทำงานที่กัมพูชามากน้อยแค่ไหนแต่เหตุการณ์เมื่อวานนี้ทำให้คนไทยบางส่วนมองว่าขั้นตอนยุ่งยากและใช้เวลานานจึงกลับบ้านไปตั้งหลักก่อนค่ะแต่ในส่วนของนักเรียนนะคะทั้งสองประเทศก็มีข้อตกลงร่วมกันค่ะว่าจะเปิดปิดด่านให้สอดคล้องกับเวลาเข้าเรียนและเลิกเรียนโดยกำหนดเวลาเปิดประตูด่านตอนหกโมงเช้าพร้อมกันและกำหนดเปิดด่านอีกครั้งหลังที่ปิดในเวลา สิบหกนาฬิกาก็คือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะเพื่อที่จะให้นักเรียนชาวกัมพูชาและนักเรียนไทยกลับบ้านพักหลังเลิกเรียนทันค่ะทันทีที่เจ้าหน้าที่ทั้งสองฝั่งเปิดจุดผ่านแดนนะคะเด็กๆก็วิ่งหน้าตั้งแต่ว่าพอมาถึงจุดที่ทหารยืนอยู่เด็กๆได้หยุดไหว้สวัสดีก่อนที่จะเดินออกจากจุดผ่านแดนค่ะ ส่วนกระแสข่าวของทางกัมพูชาเฉพาะในพื้นที่กรุงปอยเปตไม่ใช้ไฟฟ้าจากประเทศไทยมีรายงานนะคะว่าขณะนี้ฝั่งกัมพูชาได้ทำการตัดกระแสไฟฟ้าจากไทยแล้วเมื่อช่วงเวลา เก้านาฬิกาที่ผ่านมาตรงบริเวณเสาไฟฟ้าข้างที่ทำการตม.ของปอยเปตซึ่งอยู่ด้านข้างสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาฝั่งกัมพูชาค่ะคุณผู้ชมและทั้งสองท่านคะต้องย้ำนะคะว่ากระแสไฟฟ้าเป็นของประเทศไทยค่ะแต่ว่าทางกัมพูชาเป็นคนตัดเองนะคะส่งผลกระทบให้ในกรุงปอยเปตมีช่วงหนึ่งค่ะที่กระแสไฟฟ้าดับประมาณ ยี่สิบ นาทีและติดติดดับดับบางช่วงนอกจากนี้ยังส่งผลกระทบต่อบ่อนคาสิโนขนาดใหญ่ทั้งสิบแห่งโดยมีรายงานนะคะว่าบ่อนคาสิโนได้มีการเตรียมความพร้อมเรื่องนี้ไว้แล้วโดยใช้เครื่องปั่นไฟและมีการเตรียมน้ำมันเชื้อเพลิงไว้แล้วเมื่อสามวันก่อนและขณะนี้เครื่องปั่นไฟก็เพียงพอค่ะส่วนผลกระทบต่อประชาชนในฝั่งปอยเปตนะคะแหล่งข่าวด้านความมั่นคงของกัมพูชาก็ระบุว่าคนในกรุงปอยเปตใช้ไฟฟ้าจากที่ซื้อจากประเทศเวียดนามรวมถึงสปป.ลาวค่ะ คุณผู้ชมและทั้งสองท่านคะขณะนี้ภาพที่เราเห็นอยู่ด้านหลังจะไม่เห็นความชัดเจนนะคะว่าเมืองปอยเปตมืดสนิทแค่ไหนซึ่งจะต้องรอให้ฟ้ามืดกว่านี้เราถึงจะรู้ได้ว่าการตัดกระแสไฟฟ้าจากไทยในครั้งนี้จะส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหนซึ่งทีมข่าวของเรายังคงเกาะติดอยู่ในพื้นที่เดี๋ยวรายงานเพิ่มเติมในช่วงข่าวช่วงต่อไปช่วงนี้กลับไปที่สถานีก่อนค่ะ
ครับขอบคุณคุณขวัญเรียมนะครับ